กลัวไม่ได้ขึ้นเครื่องเหรอลูก
กูรอคนแรกเลยเมื่อกี้ไปนั่งนู้นเขาไล่มาตรงนี้ครับ
และนี่คุณอยู่ในรายการ CAMPปลิ้น ครับวันนี้เราจะไปต่างจังหวัดกัน
แขกเชิญใคร
แถวเชิญคือนี่ไง
พี่ป๊อปไปไหน
อุบลไงผมแต่งตัวผิดยังไง
มึงเหมือนกำนันนะเหมือนผู้ใหญ่บ้านอยากออกไปอย่างเงี้ยนานละแต่ว่าเหี้ยกลัว
กลัวโควิดเหรอ
เด็กที่อุบลจับได้เหี้ยแล้วเนี่ย
เชี่ยเอ้ย
ชอบส่งอะไรให้เล่นแบบนี้ป๊อป
เล่น
โอเคเดี๋ยวไปเจออุบลครับทุกคน
หรืออุดรอันนี้เดี๋ยวรอดู
เอาดีๆไอ้ยี่เด็กขึ้นเครื่องบินลงอุดรตลกอีกแล้วนะ เราต้องทำอะไรที่มันเป็นแบบ traditional ดีวะ
คืออะไร
มาถึงแล้วก็ต้องถ่าย story
ฝากบอกไอ้คนที่จองบัตรอะไรนะมึงจะเอาหน้าทำเหี้ยอะไรอย่าให้กูถึงก่อนกันเหรอ ไอ้สัตว์จะขอเข็มขัดขออะไรเขาก็อายคนอื่นเขาก็อายคนอื่นเขาไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
อุบลไอ้ต้องทำอะไรที่มันไปถึงแล้วเวลาอัพโซเชียลไงอุบลทัศน์
อุบลทัศน์ครับ
ถึงอุบลไม่ได้วันนี้ถึงอุบลไม่ได้
กูไม่สามารถถึงได้ที่ไหนแล้วครับ
เราถึงกันที่อุบลราชธานีครับอุบลของดีคืออะไรครับคุณโจอี้
ข้าวซอยครับผม
ฮะ เหี้ย นี่มึงไม่ถามพี่คนขับ
พี่ครับอุบลนี่ของดีมีอะไรบ้างครับ
หมูยอครับกับก๋วยจั๊บ
หมูยอก๋วยจั๊บ
ครับผม
พี่เป็นคนอุบลเลยป่ะครับ
ใช่ครับคน
พี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโทนครับ
พี่โทนอายุเท่าไหร่ครับ
21ครับ
21เองเหรอเชี่ยทำไมคือเริ่มขับรถเร็วจังอะ
พี่คือเจ้าแรกพี่
อ๋อเพิ่งเริ่มเลยฮะ มึงรู้ทางไหมเนี่ยโทรเงาดีนะที่นี่ตอนนี้มีแบบที่ไหนดังๆบ้างพี่แบบชอบไปตรงไปเที่ยว
ช่วงที่เราจะไปเนี่ยเขาเปิดอะไรนะครับสกายวอล์กสิรินธร
สกายวอล์ก
ใช่ครับ
สกายวอล์กสิรินธรสิรินธรนี่คือเขื่อนปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่เรากำลังไปเขื่อนสิรินธรเหรอเนี่ย
ครับผม
เพราะอย่างว่าเขามาถ่ายละครถ่ายงานกันเยอะใช่ปะ
ครับ
เหี้ยซีรีส์ดังไงซีรีส์ดัง
ซีรีส์เรื่องอะไรนะ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่เขาถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ไง
เรื่องอะไรนะ
สปาร์คใจในจอมหยิ่ง
เฮ้ยเรารู้ได้ไง
โธ่ไอ้โอ๊ตสนุกมากเรื่องนี้ซีซั่น2แล้วนะมึง
ซีซั่น1เป็นยังไงซีซั่น1จบยังไง
นายณภัสตาย ซีซั่น2แล้วเขาก็ฟื้นมาเพราะว่าไอ้ตอนที่ตายแทงไปตรงนี้แต่ว่าเขาไปได้หัวใจมังกรไอ้ซึ่งหัวใจมังกรเนี่ยแม่มังกรเขาก็มามีไปแม่มดไฟไล่ลำ
อันนั้น Game of Thrones นั่นแน่ยิ้มรับกล้องกันด้วย แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเราจะมีไกด์นำเที่ยวนะ
มีใครวะ
น้องที่เป็นนักแสดงในเรื่อง
อย่าบอกนะว่านายณภัสมาอีกอ่ะ
ถ้าระดับนายณภัสมาผมเชื่อกู รายการเราไปกุยเตอร์แล้ว
เขาเคยมาแล้วไง
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงลืมไปได้ยังไง
ไม่ออกมาเที่ยวหมายถึงว่าออกมาเที่ยวกับเราไง
อ๋อเชี่ยกูเอิดเลยนะถ้ากูแบบเที่ยวกับนายณภัสอ่ะสมมติลงไป
กูเอิดได้กูเที่ยวกับนายณภัสทุกวันอาทิตย์อยู่แล้ว
วันอาทิตย์กูเที่ยวกับไอ้โจอี้ ไอ้นี่เขาก็เป็นวันอาทิตย์ขับพอชเที่ยวกัน
อย่าบอกว่ามึงเรือยาวเหรอ
ไอสัตว์เอ้ยเรือไม่ได้ไปเลยเหี้ยนั่งเล่นอยู่หนามบ้านข้างบ้าน
โอ้โห แล้วหนามบ้านข้างบ้านมึงเหี้ยสีลอกหมดเลย
โอ้ย
คือแป้นถ้าสมมติมีเด็กดังก็คือบัตรยักษ์แดกตายอ่ะ
ตอนนี้แตนไปทำรังแล้วครับ
จริงไหมเนี่ย ในไอเนี่ยเหรอ
หลังแป้นครับ
หลังแป้นนะ
ชุดบาสไปนี่ต้องหนีแตนด้วย
เหมือนไอ้เหี้ยจริงพี่ป๊อปเราไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ย2 วีคได้ป่ะ
แคมปิ้งเนี่ยไม่เคย ออกมาอย่างเงี้ยนานมากเลยที่แบบที่มันจะออกมาแบบทัวร์ค้างอย่างจริงๆเนี่ย
เจอกันพักๆแล้วก็แบบแยกย้ายนี่โอ้โหนี่มัน
บรรยากาศแม่งเปลี่ยนเลย
แล้ววันนี้เราค้างอุบลด้วย ฉะนั้นอัพไปแล้ววันนี้อุบลทัก เดี๋ยวดูว่ามีทักมาไหม เดี๋ยวดูเลย
แต่มีอย่าให้กูเดือดร้อนแล้วกันนะที่เกียจไปตอบคำถามสื่อ
ไอ้ต้องทักเป็นวิดีโอมึง
อ่ะ งั้นกูเดือดร้อนแล้ว
ไปเดี๋ยวเจอเขื่อน
เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะตะมา คนเดียวเลย
สวยมากเลยนะที่นี่เขาถ่ายซีรีส์อะไรป่ะนะ
สปาร์กใจนายจอมหยิ่งซีซั่น2
กูว่าแล้วคุณ
ว่าดูตอนดูบ่อยๆแล้วก็จำซีนนี้ได้
ขอโทษนะคะมากับเราใช่ไหมคะ
น้องขับรถตู้
มึงไม่เห็นเหรอนี่พนักงานนี่แคดดี้ตีกอล์ฟ
ข้างในเราจะมีสกายวอล์กด้วยนะครับ
เมเจอร์วอล์กเวย์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ไกด์กูแนะนำอันแรกก็ผิดซะแล้วแล้วเราต้องทำอะไรกันบ้างเนี่ยคุณหยงเย่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ๆไปเที่ยวแบบตามรอยซีรีส์ด้วยไปแต่ละจุดมันจะแบบเขาใช้
แม่มันเหมือนช่วงนึง
ที่นี่เลย
เหมือนช่วงนึงคนเข้าไปเกาหลีเพื่อไปตามรอยซีรีส์ฉะนั้นกูว่าของเมืองไทยอ่ะเราต้องตามรอยซีรีส์ได้บ้างเว้ยเพราะว่าละครไทยก็มีถ่าย location สวยๆเยอะแล้วจะไปไหนไปยังไง
เดี๋ยวเราไปสันเขื่อน location แรกก่อน
อ้าวสันเขื่อนเราไปไง
รถนี่
รถนี่ไง
ตามที่
ขอโทษนะคะระวังรถ
ได้พี่โอตามผม
หลุมไหนครับท่าน
จริงๆหลุมสองหลุมก็เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ลานหลุมแก้วแล้วครับ
ไม่เยี่ยน เฮ้ยบรรยากาศดีว่ะ
แต่ว่าครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับ
ทำไมเขื่อนมันถึงแบบเป็นที่น่าเที่ยวอ่ะ
มันชิลไง แหล่งไหนที่มันมีน้ำคนก็ชอบเที่ยวกัน
เฮ้ยอันนี้เราเข้าได้ปะเนี่ยหยง
อันนี้เราเข้าได้ค่ะพี่ป๊อปเพราะว่าเราขออนุญาตแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปเนี่ยเขาจะต้องจอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินเข้าไปได้
อ๋อเดินเล่น
อันนี้คือขออนุญาตแล้วครับทุกคนครับ
เฮ้ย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 แรงไปเรื่อย
โทษนะครับ
เลสซิ่งว่ะ
พี่ป๊อประวังตก
GT7 เว้ยมุม GT7
เป็นไงฮะการขับรถกอล์ฟครั้งแรกของคุณ
เพราะเราคือครอบครัว
ฮะ
Fast and Furious
อ๋อดอม
ดอมโทเลโต้เหรอ
ดอมเห็นสกูนั่นแหละเหี้ย แซงด้วยสัตว์
แต่ตื่นเต้นมากเลยแต่ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็มาถึง
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงจะดำเนินรายการ
ปล่อยคุณปล่อยตรงนี้นี่เด็กปั้นผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตอม่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตอม่อนะครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือสันเขื่อนตอนนี้เราอยู่กันใน
โทษครับ
แนะนำน้องเขาก่อนแนะนำน้องก่อนแนะนำน้องก่อนเร็ว
ๆครับนี่นะครับคือน้องเมโกะนะครับสวัสดีครับน้องเมโกะครับ
สวัสดีค่ะพี่โจย
ประวัติพอคร่าวๆนะละครชื่ออะไร
สปาร์คใจนายจอมหยิ่ง
ซีซั่น2ด้วยซีซั่น2
ซีซั่น2ครับ
ซีซั่นแรกเป็นไงเราจะได้ติดตาม
ซีซั่นแรกสนุกมากเลยครับ
จบยังไงซีซั่นแรก
เอาอย่างงี้คำถามง่ายๆเลยในเรื่องหนูชื่ออะไร
เอาแล้วอันนี้ใครก็ต้องรู้เรื่องนี้
หนูใบ้ให้มีคำใบ้เป็นขนม
มากะลอง
ตับจาก
ใกล้เคียงค่ะ
ผมไม่ค่อยกินขนมไทยด้วยสิ
มันอาจจะเป็นขนมอินเตอร์ขึ้นมาก็ได้
ไข่เหี้ยไข่เหี้ย
คนเหี้ยอะไรชื่อไข่เหี้ย
หนูเพิ่งรู้ว่าขนมไทยมีขนมชื่อควยลิงด้วยอ่ะควยลิงด้วยอ่ะ
เหรอมีควยลิงเหรอขนมควยลิง
ชื่อขนม
ขนมหายาก
กูก็ไม่ได้เตรียมใจมาที่กูได้ยินคำว่าจากปากน้องเขา
ไม่มันเป็นชื่อขนมจริงๆ
พี่เข้าใจเรื่องนั้น
เราอยากพายได้นะ
เมื่อกี้หนูพูดคำว่ามาแล้วค่ะ อีเมโกะ
มึงแนะนำให้เขาเป็นทางการหน่อยได้ไหม
แนะนำเป็นทางการนี่คือน้องเมโกะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ซึ่งพี่โจอี้ก็ยังนึกไม่ออกนะคะว่าในเรื่องหนูเล่น
ในสรุปในเรื่องหนูชื่ออะไร
ช็อกโกแลต
ขนม
ในเรื่องหนูชื่อว่าบราวนี่ค่ะ
เฮ้ยมีเป็นส่วนผสม
ใกล้เคียงไม่จะบอกว่าวันนี้จะพาพี่ๆมาเที่ยวสันเขื่อนเราอยู่กันที่เขื่อนสิรินธร location ที่ถ่ายทำสวยมาก
หนูก็มาถ่ายหนูมาถ่ายนี่ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้เราจะมาตามรอยซีรีส์กันครับเพราะว่าตอนนี้ซีซั่น2แล้ว
ใช่ค่ะที่ตรงนี้ก็เป็น location หลัก location สำคัญที่แบบตัวบราวนี่เองกับพีทในเรื่องอ่ะเขาแบบมาปั่นจักรยาน sweet กันวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ป๊อปกับพี่โอ๊ตมา cover เป็นบราวนี่กับพีทแล้วก็มาปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานอ่ะได้แต่ว่าจักรยานมันจะให้เราปั่นหรือเปล่า
เรามีจักรยานพิเศษใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เหรอ
เหมือนเป๊ะเลยอ่ะนี่คือรูปเล็บ
อ๋อ
เฮ้ยต้องกอดกันแบบ
ต้องกอดกัน
เอาไงอ่ะเราเอาไปซีนแรกก่อนเลยไหมปั่นจักรยานก่อนเลยไหม
ไป
ไม่มี
อะไรอ่ะ
ผมนางเอกไง
ใครแล้วใครเป็นนางเอกมึงจะปั่นไหมหรือให้กูปั่นเพราะถ้ากูใส่อ่ะกูเป็นปิงปองแน่นอน
งั้นกูใส่ให้มา
อ่ะจักรยานพี่โอ๊ตขับดีๆนะ
อ๋อ มันมาแค่นี้
ใช่
ไม่มีจักรยานจริงเหรอ
มาไกลเหลือแค่นี้ ไปถ่ายรูปกันอธิบาย inner ของบราวนี่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ซีนนี้ก็คือรักแฟนมากค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง อย่ากดตรงนี้ปีมากได้ป่ะ
ทำไม
ไอหมูทอดเมื่อกี้จะออกมาละ
กอดแน่นเลย
หน้าพิงหลังด้วยหน้าพิงหลังด้วย
มีความสุขมากเพราะว่าเขาหยอกล้อกันแล้วเขาก็เรียกกันคุณแฟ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 น พี่ป๊อปไม่ขอยิ้มเยอะกว่านี้ได้ไหมคะดูมีความสุขจริงๆอะ
มีความสุขกว่านี้เหรอ
ยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟัน
ยิ้มเห็นฟัน น่ารักมากเลยค่ะเหมือนเมโกะมากเลยค่ะ
คุณแฟน
คือตอนนี้คำถามในหัวกูเราทำอะไรกันอยู่อะ
ไหนขอดูเช็ครูปหน่อยได้ไหมคะ
เหมือนมากเหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนเลย ได้อยู่ inner ถูกต้องโอเค
เหมือนสารคดีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
คือในบริเวณนี้เนี่ยกูรู้ข้อมูลมาเลย
มึงไม่ได้รู้ข้อมูลมามึงอ่านจากตรงนี้
อะไรล่ะโอ๊ตนี่มึงเคยทำรายการไหมเนี่ย
ทำ
เดี๋ยวกูสอนให้ดู
โอเคโอเค
โอ๊ต
ยังไง
กูเนี่ยรู้ข้อมูลมาเลยเขาบอกว่าจากจุดนี้นะเราจะเห็นมุมของถนนทอดยาวเป็นโค้งเนี่ยรับกับมุมพอดีเลยมีวิวที่ภูเขานะขนานกับผืนน้ำสวยมากจุดนี้เนี่ยคือปกติแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยชอบเดินมาชมวิวกัน
เดินบนน้ำเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเอาจริงไหมเนี่ย
เขาเดินมาพักผ่อนหย่อนใจกันตรงนี้ไงหนุ่งหนิงนุ่งหนิงนี่แล้วก็มีตอนเย็นๆเนี่ยน่าจะมีคนมาวิ่งตรงนี้แหละวิ่งไปชมบรรยากาศไปเขาเรียกว่า
วิ่งริมเขื่อน
ชิลโคตร
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะที่บรรยากาศดีมากๆ
ที่ไหนคะ
นั่นก็คือตรงนู้นเลยค่ะมันเป็นร้านกาแฟนะคะชื่อร้านกาแฟคุณสายชนค่ะแล้วก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แบบสำคัญมากๆเพราะว่าอันนากับซันเขาก็ไปนั่งสวีทกันตรงนั้นเพราะบรรยากาศมันดี
เราไปอีก location หนึ่งดีกว่า
อันนี้โอเคแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือให้
ผ่านไหมคะ
แฟนละครมาเดินเล่นนะ
ได้ค่ะก็ดูรักกันดี
งั้นเดี๋ยวเราไปอีก location หนึ่งค่ะซีนนี้สำคัญมากพระเอกกับนางเอกเขาไปตกลงเป็นแฟนกันที่นั่น
เฮ้ยเอ้ยฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวแบบผมขอซีนเนี้ยแต่เป็นโจอี้กับน้องเมโกะได้ปะ
ได้เลย
ตกลงแบบเดี๋ยวเล่นซีนแบบเป็นแฟนกันให้เหมือนพระเอกนางเอกเลย
ได้ครับ
ไปดูนะ
ปั่นจักรยานไปด้วยซ้อนแล้วก็ปั่นไป
งั้นเดี๋ยวหนูขึ้นรถตู้ไปนะเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นนะคะ
เอาจริงพี่ปั่นรถกอล์ฟเหมือนกันลูกไม่ปั่นไปหรอกเอาจริงพร้อมยังอ่ะ เมโกะไปกับโจอี้ใช่ป่ะ
ใช่
ขอให้โชคดี
จริงๆหนูชอบขับมากเลยนะคะเวลาที่มาถ่ายหนูเป็นคนขับตลอดเลย
ผมไม่เคยขับเลยนะครับเนี่ย
แล้วไปค่ะ
พระเอกนางเอกครับนี่
อันนี้คุณเมโกะนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เมย์อายุ27ค่ะ
อ๋อแสดงว่า
พี่อายุเท่าไหร่
พี่เมโกะพี่27ผม26
เอาดีๆ
ใช่
เอาดีๆ
ใช่ครับ26
โอเคเราเป็นพี่ก็ได้ไม่แต่เรียกเราเป็นน้องอย่าง
เป็นครับคุณเมโกะก็ได้ครับ
เป็นน้องน้องเมโกะ
น้องเมโกะ ได้ครับ
จริงๆเขื่อนสิรินธรเราก็ได้ยินชื่อกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่เคยมาเที่ยวเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในเขื่อนมันมีอะไรเที่ยวนะคะแต่จริงๆพอได้มาเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้สวยมากผมอยากมาอยู่ปักหลักชีวิตที่เขื่อนนี้เลย
ข้างหลังก็หนุ่งหนิงกันวะ
ไม่หนูกำลังให้ความรู้อยู่
อ๋อข้างหลังก็หนุ่งหนิงวะ
ลิงลิงเยี่ยขวามือมีลิงตรงถังขยะเห็นไหม
ใช่ที่นี่ลิงเยอะมาก
มีลิงด้วยครับ
ระวังนะคะมันจะจู่โจม
มีขนมกล้วยลิงไหมครับ
ใช่มันพร้อมจู่โจ มาก
หาเรื่องคุยกันเป็นเรื่องแบบ ไอ้ช่วงนี้ชีวิตความรักคุณเป็นไงบ้าง
มึงเชื่อป่ะกูคิดคำนี้อยู่ในใจว่าเดี๋ยวมึงต้องถามคำนี้แน่ๆไอ้สัสกูจะรู้ใจมึงกันไปแล้ว
เอาละ
เอาละไม่คบกันไม่ก็ได้ละไอ้เหี้ย
คุณเมโกะเข้ามาในเนี้ยคือมาถ่ายในบริเวณแถวเนี้ยคุณแบบนี้ใช่ปะ
ถ่ายหมดเลยสถานที่ที่จะพาไปวันนี้ทั้งหมดก็คือเป็นที่เป็น location ที่เราถ่ายในซีรีส์ทั้งหมดเลยค่ะ
ได้เจอบรรยากาศสวยๆแล้วก็แบบ
ใช่อากาศดีมากแล้วกลางคืนพอในเขื่อนมันมืดอ่ะมันจะเห็นดาวชัดมากๆสวยมากๆอยากรู้จังว่าฟุตที่ถ่ายไปจะเอาไปใช้ได้บ้างไหมนะ ตรงนี้จะเป็นตรงที่นางเอกกับพระเอกเขามาขอกันเป็นแฟนตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องมาเช็คอิน
ก็คือถ้าพูดว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งจุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องหนึ่งสำคัญก็คือ
ตรงนี้เลย
เหมือนกัน
เราจะพามา
เล่นให้มันรู้ดูพี่ป๊อปเป็นตัวอย่าง
มึงดูคนอย่างพวกกู
ดูเป็นตัวอย่าง
นี่มึง speed ยังเนี่ย
speed แล้ว
อ้าวเหี้ย
บอกดิไอ้สัตว์
มึงบอกว่าหลังบอกก่อนดิจะได้รู้ว่าไหนเล่นได้ไม่ได้ไอ้บาส นี่ได้พอถึงเวลาเดี๋ยวโซเชียลถาโถมพี่
น่าโดนน่าโดน
มึงอะหน้าโดนเหี่ยว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Nature Walkway เขาก็เลยแบบมีดอกไม้มีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้มีในซีรีส์ไหม
ตรงนี้คือซีนสำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นซีนเหมือนแบบไคลแม็กซ์เนาะมันก็คือนางเอกกับพระเอกเขามาขอเป็นแฟนกันตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูตรงนั้น
อยากไปดูซีนนั้นเลยอ่ะ
ไปค่ะ
ตรงนั้นไป
ตรงนั้นสวยกว่าตรงนี้เพราะตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้น
โอเค
แล้วตรงนั้นก็ไม่ใช่
หนูพูดเป็นเรื่องกันนะลูกนะ
ซึ่งนี้เอามาก็คือถ่ายรูปเนี่ยจะเห็นมุมที่แบบเห็นเขื่อนทั้งหมดแน่นอนอย่างนี้มุมสวย
มันต้องมีแบบ point สำคัญในจุดไหนแบบถ่ายแบบทีเด็ด
มันมีจุดพีคเพราะว่าตรงนั้น
นะ
ข้างล่างพื้นเป็นกระจก
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะให้พี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปไปเดินอยู่ตรงนั้นด้วย
เดี๋ยว ไม่แตกใช่ไหม
ไม่แตกพวกนี้กระจกเขาโอเคอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮีย
ยาวเลย พี่ป๊อปเหมือนกลัวเลยค่ะ
กลัวครับมันจะมีจังหวะแบบแกร็บไหมพอแกร็บเนี่ยมันจะมีเวลาหนีเท่าไหร่มึงลองคิดสิ
พี่รีบเดินเถอะ
ไม่ใช่กูคนเดียวที่กลัวไอ้คิวไล่กูไปให้กูไปแตกที่อื่น
ปกติเคยโดนไล่ไปแตกที่อื่นปะ
ไม่ค่อย ก็เลยเรียกมาแตกที่นี่
เมโกะมันรู้มากถามว่าโดนไล่ไปแตกที่อื่นไหมมันหันหน้าหนีเมโกะมันรู้เยอะ
แดดแรง
เด็กคนนี้มันรู้เยอะที่นี่เขาเรียกว่า Nature Walkway
ก็ตรงนี้เลยจะเป็นจุดสำคัญที่พระเอกกับนางเอกเขามาขอเป็นแฟนกันค่ะ
ปกติเนี่ยน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะ
ใช่
เพราะว่าจาก location จากวิวอ่ะผมว่าคนมาถ่ายรูปเยอะ
น่าจะเพิ่งเสร็จอะค่ะเพราะวันที่หนูมาเขาเพิ่งปูหญ้ากันนี่ค่ะ
อ๋อเหรอก็คือแสดงว่าที่เนี่ยเพิ่งเสร็จก็คือเดี๋ยวต่อไปจะเป็นที่ที่แบบเทรนด์กำลังมาฉะนั้นตอนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลหรือใครที่มาเที่ยวอุบลก็แวะมาได้
โอเคแล้วก็ตรงเนี้ยมันสำคัญเพราะว่ามองเห็น นู่น
เนี่ยมองเห็นแพปลาที่เขาดักปลา
โซลาร์เซลล์
เขาบอกว่าเป็นโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเป็นไงคะบรรยากาศ
แต่ถือว่าตรงนี้ร่มรื่นกว่าตรงสันเขื่อนเพราะสันเขื่อนมันไม่มีต้นไม้ไงตอนนี้ที่เราเดินมายังมีแบบร่มไม้มีอะไรช่วยบังแล้วก็เขาบอกว่าที่เนี่ยพันไม้พืชพันไม้ต่างๆที่มาคือเป็นพันไม้ท้องถิ่นของอุบล
ต้นไม้อะไรอะคะ
ต้นรักครับ
อุ้ย ก็ยังเติบโตดีนี่
นี่คือแกนต้นไม้
อ๋อแกนต้นไม้
แกนต้นไม้ที่มันเติบโตขึ้นมา
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปทำซีนที่เมโกะกับโจอี้ไหมพระเอกนางเอกหรือโอ๊ตป๊อป
อยากดูทั้งคู่เลยได้ไหมคะ
ได้
ขอโรค
เดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครแบบสวีทมากกว่ากัน
เอาจริงนะพี่กับพี่ป๊อปไม่ได้มีในสวีทเลย
เอาคนนักแสดงจริงๆ
นักแสดงก่อนเราจะได้ดูเป็น ref พี่ถือ ref ให้
งั้นพี่โอ๊ตเป็นผู้กำกับ
ผู้ชายอยู่ฝั่งนู้นเอาถูกแล้วครับแล้วก็ตอนกอดกันเนี่ยน้องเมโกะจะต้องกอดผ่านจักรแลขึ้นไปนะครับโจอี้เนี่ยก็คือกอดตรงช่วงเอว
มีบทพูดไหมครับ
ผมให้นักแสดง improvise เลย
วันนี้คุณสวยมากเลยครับ
เฮ้ยเอาแล้วตั้งใจฟังนะหรอก
5 4 3 2
เขื่อนสิรินธรที่ว่าสวยแล้วยังแพ้คุณนะครับเขื่อนสิรินธรที่ว่าสวยแล้วยังแพ้คุณนะครับ
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์แล้วไงต่อไงต่อไง
พาเรามาเอ้าเราขอพูดบ้างสิ
อุ้ย
พาเรามาที่นี่ทำไมหรอ
เขาถามแล้วตั้งใจจะพามาทำอะไร
วันนี้ผมว่าจะมาขอคุณเป็นแฟนครับ
โอ้โหเปิดความลับ
ความรู้สึกที่ผ่านมาเป็น
ผมรู้สึกดีมากเลยเวลาได้เดินใกล้คุณ
แต่เรานั่งรถกอล์ฟมานะคะ
อ๋อผมเดินก่อนขึ้นรถกอล์ฟครับ
เอาแล้วสิ่งสำคัญแล้วจะขอแฟนแล้ว
ผมขอเป็นแฟนคุณได้ไหมครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มันต้องมีดินางเอกมันต้องมีแบบเล่น
ตัวให้เขาเล่นตัวก่อน
ได้ครับ
พี่ป๊อปบอกบทหน่อย
ผมเริ่มรู้สึกมากเกินกว่าเพื่อนแล้วครับ
ผมเริ่มรู้สึกมาก
ผมเริ่มรู้สึกกับคุณมากเกินกว่าเพื่อนแล้วครับ
ผมเริ่มรู้สึกกับคุณมากไปกว่าเพื่อนแล้วครับแล้วคุณรู้สึกเหมือนผมไหมครับ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกร้อนค่ะบอก
ตอนนี้หนูรู้สึกร้อนหลังหูซ้ายแล้วค่ะ
รู้สึกหูไหม้แล้วค่ะ
มายืนฝั่งนี้ไหมครับเดี๋ยวผมจะบังแดดให้คุณตลอดชีวิตเลยเดี๋ยวผมจะบังแดดให้คุณตลอดชีวิตเลย เดี๋ยวผมจะบังแดดให้คุณชีวิต
ไอ้เหี้ย ก่อนแล้วตอนนี้ต้องก่อนแล้วตอนนี้ก็ก่อนแล้ว
เป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนมึงยืนมึงจะถอยไปไกลดิมันเฟรมมันไม่ center
เป็นค่ะเป็น
จังหวะนี้แหละ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไหว้เหี้ยอะไรล่ะก่อน คนเหี้ยอะไรขอเป็นแฟนไหว้ครับขอบคุณครับ
สมมติแบบคุณเป็นแฟนผมได้ไหมครับ
เป็นค่ะเป็น
ก่อนเลย
เราจะกอดกันได้ไหมครับ
ผมยังไงนะครับ
มึงกอดไปมึงกอดไป
อะไรอ่ะ
กอดเหมือนเพื่อนเลยอ่ะ
มันเป็นเพื่อน
กอดแบบอันนี้ยังไงนะครับ
ไม่นี่คือนักแสดง
ไม่ดู
มันต้องคือนักแสดง
รักมาก
เราต้องเล่นเหมือนนักแสดงคือเล่นเหมือนนักแสดง
ก้มลงไป
เอางี้ดีกว่า
มีอะไรอ่ะ
หยงมาเล่นแทนไปก่อนหน่อยโอเคเอาเหมือนบทเมื่อกี้เลย
เป็นแฟนผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
กอด
พี่หยงตัวหอมมากเลยครับ
เอ้ยแสดงว่ามึงฟอสไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงเข้ามาแล้วมึงฟอส
อยากเห็นโอ๊ตป๊อปแล้วค่ะ
จากวันนั้นที่เปิดตัวก็ค่อนข้างนานแล้วนะ
เอาบท ไม่เอาชีวิตจริง
ฉันน่าชอบเธอเหลือเกินฉันไม่เคยเจอใคร มัน big size ขนาดนี้มาก่อน
เราก็อยู่ด้วยกันมา 7-8 ปีแล้วเนาะดูสิ ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย
น่าจะหมายถึงกูแหละ
ใช่
งั้นเราเป็นแฟนกันนะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ คือตัวเธอเปียกทั้งนั้นเลย
มีส่วนที่เปียกกว่านี้นะ
เฮ้ย
อยากเห็นไหมล่ะ
มันจะมีโรแมนติกกว่านี้อีกนะ
จริงเหรอแล้วใครอ่ะ
ตัวต่อไปโรแมนติกกว่านี้
โอเคเหรอ
เป็นซีนที่นางเอกล้มแต่ว่าแฟนเก่าเนี่ยเข้ามาช่วยประคองไว้
น้องไมค์กำลังจะล้มแล้วโอบช้อนโอ้ถ้าตัดมาเป็นพวกเรานะพวกเรากำลังจะลงแล้วโอบแบบงัดมึงจะลุกไปไหนมึงจะลุกไปไหน
เดี๋ยวนี้เราไปทางเรือค่ะสปีดโบ๊ท
ไปทางเรือเหรอ
ลอยอยู่กลางน้ำยอมรับตรงนี้นะตอนนี้แยกไม่ออกว่าน้องเมโกะหรือวิวอันไหนสวยกว่า
คือมันทุกอย่างมันผสมผสานอะ
มันลงตัว
แล้วพอเห็น location นะเอาจริงๆนะสวยกว่าในรูปตอนที่แบบไอหยงส่งมาให้ดูอีก
จริงที่นี่คือโครงการอะไรพี่ป๊อปปองกูล
โครงการ
กูเดี๋ยวกูเองก็ได้โครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรตอนกลางวันเนี่ยเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดูดไปเป็นไฟฟ้าใช่ไหมแต่ตอนกลางคืนอ่ะเป็นพลังงานจากน้ำคือทั้งกลางวันกลางคืนก็ผลิตกระแสไฟฟ้าตลอดล้ำมากเป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดครับผมเป็นนวัตกรรมสุดล้ำของกฟผ.ที่แรกของไทยและมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกบอกเลย
เอางี้คือที่มาบนเรือเนี่ยจะให้มาทำอีกซีนนึงเป็นซีนสำคัญเหมือนกันอันนี้คือน้องไมค์กำลังจะลงเรือแล้วก็มาเจอโอบที่เป็นแฟนเก่าพอดีแล้วน้องก็จะแบบเซลมนิดนึงแล้วโอบเขาก็เข้ามาช้อนไว้ก็เดี๋ยวจะให้พี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปลองทำซีนนี้ดูแต่ว่าเราไม่ต้องยืนกันขนาดนั้นเพื่อความปลอดภัยของเราเดี๋ยวเรานั่งแล้วก็แบบเก้งๆล้มนิดนึง
เอาจริงๆนะหนูนั่งอยู่ position นั้นกับโจอี้แล้วหนูยังให้พี่สองคนสลับไปทำอีกเหรอเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเลือดนักแสดงของเมโกะต้อง
เอางี้อันนี้เล่นเป็นโอบอันนี้เล่น
โจอี้เป็นไม้แล้วเดี๋ยวไม่เป็นโอบ
งั้นทำซีนล้มอย่างงี้เดี๋ยวพี่ล้มใส่เองเฮ้ยบรรยากาศดีจังเลยอ่ะได้ยินเสียงน้ำกับเสียงปลาป่ะ อุ้ย อุ้ยเวียนหัวโอ๊ย
เราก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะ
คืนนี้เธอว่างไหม
คืนนี้เธอว่างไหม
ว่างค่ะ
เราจะสอยกันทั้งคืนเลยล่ะ
เราจะสอยแพนะครับ
รถแพเทคเรา
ระหว่างแพเทคระหว่างแพเทคกับพี่อะลำไหนใหญ่กว่าคะ
ไม่พูดเลยเลย
อันนั้นแน่ล็อกด้วยกูจะล็อกแขนกูด้วยเหรอ ไอ้โจอี้เอาจริงๆ
ไอ้นี่เป็น
ไอ้ยี่นี่เคลิ้มไป
ไอ้นี่เป็นไอ้นี่อยู่เป็น
พอใจยังอะหยง
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วอ้ำหน่อยวันนี้เป็นไงบ้างมาเที่ยวตามรอยซีรีส์
มีความสุขมากคือ มาอุบลเนี่ยไม่เคยมาวิวนี้มาก่อน แต่นี้บรรยากาศอย่างนี้คือบรรยากาศที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นบรรยากาศที่สวยงาม แล้วคนที่ดูซีรีส์มาผมว่ามาแล้วตรงนี้ฟิน คือมาถึงก็คุณก็ cap shot มาเลยแล้วก็มาถ่ายรูปตาม
คือถ้าใครไม่เคยดูซีรีส์อ่ะก็ไปย้อนดูซีรีส์ซะจะได้อิ่มเอมกับบรรยากาศด้วย
บอกเลยว่าทุกซีนในเรื่องก็คือสวยทุกซีนจริงๆ สามารถ cap แล้วก็เอามาถ่ายรูปตามที่พี่ป๊อปพี่โอ๊ตบอกได้เลยค่ะ
เป็น ref
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง WeTV นะคะ ทั้งซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2เลยค่ะ
เป็นไงคะมาเที่ยว
สนุกสนุก
เที่ยวกับเมโกะด้วย
คืออยากออกต่างจังหวัดแบบเนี้ยนานแล้วเพราะว่าเที่ยวแต่แถวปริมณฑลแถวใกล้ๆแถวนั้น ไม่ได้มาเที่ยวต่างจังหวัดเลยแล้วมาแล้วก็รู้สึก
คือกลายเป็นมันมีแบบกิจกรรมให้ทำเยอะมากกว่าที่เราคิดไว้เนี่ยเรามาดูแผงโซลาร์เซลล์นั่งเรือเล่นปั่นจักรยานขี่รถกอล์ฟขี่จักรยานปั่นรถกอล์ฟ
ถูกแล้วถูกแล้วขี่รถกอล์ฟปั่นจักรยาน
ขี่รถกอล์ฟปั่นจักรยาน
มีแพให้พักด้วย
ใช่หรือว่าเที่ยวแพก็ได้ค่ะ
คือนอกจากมีแพล่องดูโซลาร์เซลล์เนี่ยมีแพล่องตามธรรมชาติไปด้วยฝากซีรีส์อีกรอบหนึ่งซีรีส์คือซีรีส์อะไรนะคะ
สปาร์คใจในจอมหยิ่งซีซั่น2ค่ะ
โอเคนายณภัทรน้องรักของเรา ไป
รวบงาน
EP ต่อไปคือโจอี้ละทีนี้ไม่รู้เรื่องละ
เจอกันหน้าแคมป์
เดี๋ยวไปเจอที่แคมป์ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เปิดวาร์ปน้องเมโกะเลยดึงกลับมาก่อนดึงกลับมาก่อนดึงกล้องกลับมาก่อน
เดี๋ยวก่อน
IG
IG นะคะ @mmeiko แล้วก็ underscore ค่ะ
ตอนนี้มีงานอะไรอยู่บ้างคะนอกจาก
ตอนนี้มีละครกำลังจะ on ค่ะแต่พี่ซานีบอกว่าให้หนูพูดฝากร้านได้เลยเต็มที่นะคะ
ใครนะ
พี่ซานีค่ะ
เลือกคบคนได้เลือก
หนูเล่นหนังกับเขาเล่นใส่หัวไปในส่วนเกินกับเขา
ถ้าเลือกได้พยายามมีเพื่อนที่ดีกว่านี้เชื่อพี่
แต่เขาบอกให้หนูฝากร้านได้
หนูฝาก
เขาบอกพี่โอใจดีหนู
สุดๆเอาไปเลยค่ะ
หนูทำอาหารเสริมอยู่นะคะชื่อเพอร์โกพรีไบโอติกไฟเบอร์ไปดูกันได้ที่ IG ของเมย์ค่ะมันจะมีแบบลิงก์ร้านไว้อยู่ค่ะ
ขายที่ไหนคะ
ขายใน IG ใน Facebook ค่ะมีเว็บไซต์ด้วย
โอเคเอาพี่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่อยากรวยแบบพี่โอ๊ตพี่ป๊อป
ผมพวกพี่รวยแต่เกิดแล้วค่ะตอนนี้ อุ้ย แหมผวนเร็ว
อันนี้ก็หันเขาไม่มีที่หันไปที่อื่นหรอก
ผวนเร็วผวนเร็วผวนเร็ว
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
แน่ ตังใสไอ้สัตว์
แน่ไปเข้าฝั่งไปเข้าฝั่งไปจะเจอ EP หน้าเจอที่แคมป์
บ๊ายบาย
เราคือคนอีสาน 100% เลยคนร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
เที่ยวไหนบ้างในอีสาน
ก็มุกดาหารครับ
มันใกล้กัน
ไม่ใกล้ครับเป็นเขาคุณครูพาไปทัศนศึกษาเหมือนกันครับ
เคยมีแบบพาสาวไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ไหม
มีป่ะมีป่ะ
ผมไม่ค่อยนะครับแต่ถ้าไปเที่ยวแม่น้ำมูลแถวบ้านผมนั่นแหละครับ กินข้าวเสร็จก็โดดลงน้ำเลยครับ
เฮ้ย
เล่นน้ำกัน
คนเดียวหรือสองคน
สี่คนครับ
เดี๋ยวนะกูดูไปนิ้วก่อน เพื่อ ว้ายว้าย